สวัสดีครับ มื้อนี้ก็หากินตามวิถีนะครับผม หลังจากที่เฮ็ดแต่เวียกนะครับ มื้อนี้ก็เลยลองเข้าป่าเบิ่งกันนะว่าซั่น เอาครับ บรรยากาศนะครับผม บรรยากาศ เคลียร์กันเอาคือเก่าครับ เห็ดอันนี้ต้องเคลียร์นะครับ เห็นบ่ นี่ เอา หากินตามวิถีครับ อันนี้ก็เอาลงขี้ดินไว้นะครับ ให้มันมีเชื้อนะครับ ให้มันมีเชื้อ เห็ดอันนี้ แถวบ้านผมเอิ้นเห็ดหน้างัวนะครับเด้อ เห็ดหน้างัวหรือเห็ดหน้ามุมหน้าเมานะครับ เห็ดหน้างัว เห็ดหน้ามุมหน้าเมา โอ้โห เก็บ เก็บ เห็ดอันนี้นะครับ เขาจะออก โฟกัสบ่ กล้องบ่โฟกัสเด้อ เห็ดอันนี้นะครับ เขาจะออกเป็นหมู่นะครับผม เป็นหมู่เด้อ ต้องเคลียร์เบิ่งนะครับเด้อ คันบ่เคลียร์นี่บ่ได้เด้อครับ ถ้าเห็นดอกหนึ่งละสองดอกแล้วย่างกายนี่หมดสิทธิ์นะครับ เขาจะออกเป็นหมู่นะครับ เขาจะซ่อนอยู่นำใบตองนะครับ แล้วก็สีของเขานี่ สีของเขานี่จะพรางตัวนะครับ เนี่ย ถ้าบ่เห็นชัดๆอีหลีนี่ ถ้าบ่เห็นชัดๆอีหลีนี่ก็จะบ่รู้นะครับว่าเห็ดนะ เนี่ย เห็นบ่ ถ้าบ่เห็นขาเขานะครับ ถ้าบ่เห็นขาเขาอย่าว่ามันขี้ดินแล้วครับ เนี่ยครับ เนี่ย สีเขาจะกลมกลืนกับธรรมชาตินะครับ สีจะกลมกลืนกับธรรมชาติ โอ้ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็พอได้เอาไปแกงไปนึ่งนะครับ ปันกันกินนะครับผม ก็นี่แหละครับ วิถีอีสานนะครับ ฝนตกมามีของกินนะครับผม ฝนตกมามีของกิน ว่าแต่ดูแลป่าไว้นะครับ ดูแลป่าไว้ดีๆนะครับ อย่าให้ไฟไหม้นะ ถ้าไฟไหม้มาบ่มีกินนะครับ ดอกงามๆกันเลยนะครับ อันนี้พอดีเข้าดอน เจอหมู่ของเห็ดหน้ามุมหน้าเมานะครับ ถ้าไฟไหม้มาปีใดนี่ ไหม้ป่าปีใดนี่บ่มีของกินนะครับ บ่มีไปประมาณ ถ้าได้ไหม้เทื่อนึงแล้วนะครับ บ่มีไปประมาณ 3 ปี 4 ปีนะครับ เห็ดบ่เกิดนะครับ เห็ดจะบ่เกิดเลยนะครับผม อันนี้ต้องเคลียร์นะครับ โอ้ เห็นบ่ นี่นะครับ นี่ครับ สีเขาจะกลมกลืนกับธรรมชาตินะครับ แม่นหมด ดูนะ โอ้ย จนเฒ่าพี่น้องเอ้ย คาแต่เฮ็ดเวียกหลาย บ่ได้เข้ามาส่องเลย เมื่อวานนี่ก็ไถนาอยู่หมดมื้อครับผม ไถนาเนี่ยกับป้านคันแทนาเนี่ยก็ โอ้ เมื่อวานนี่ก็ 6 โมงกว่านะครับ เกือบทุ่มหนึ่งเข้าในบ้านนะครับ เกือบทุ่มเข้าในบ้าน เอาถังมาละ ดูนะ โอ้ย นี่แหละครับผม วิถีอีสาน ของกินบ้านเฮาครับ บ้านเฮาบ่อึดแต่แนวอยากได้กินนะครับ อันนี้ก็เป็นมนต์เสน่ห์นะครับ มนต์เสน่ห์ของธรรมชาตินะครับ มนต์เสน่ห์ โอ้ งามหลาย งามหลาย นี่ ในขอนนี่บ่
ในขอน
ขอนกะผุมาแล้ว นี่ก็เห็ดผีเบื่อ นี่นะครับ เนี่ย บ่แม่นอยู่บ่นี่ นี่เห็นบ่นี่ นี่นะครับ ถ้าเป็นอุ้ยอุ้ยสีนะครับ เห็ดเด้ครับนี่ มันทั่งมานี่ นี่ อู้ อู้ย งามหลาย งามหลาย งามหลายครับ งามหลาย โอ้ เฒ่าเลย เจ้าก็เฒ่าไวแท้เนาะ เจ้าก็เลยบ่ถ่าข่อยแน่ เอ้า เห็ดอันนี้นะครับ ถ้าบ่เฒ่าคักอีหลีนะครับ เขาจะบ่เปื่อยนะครับ เขาจะบ่เปื่อยนะครับผม เพราะดอกเขาจะแข็งนะครับ แข็งแข็ง พูดอะ พูดอะ เปิดออก เอ้ย อ่อนซ้อนสัตว์ เอา จิ้มมันกันนะ นี่นะครับ ว่าเป็นสีแกง สีแกงและสีหนึ่งนะครับ มวมลึด มวมลึดนะครับ <laughs> เอา บ่ให้เห็นภาพแล้วครับ บ่ให้เห็นภาพ บ่ให้คิดอยากนำนะครับ ผู้ใดมักเห็ดก็สิ โอ้ อ่อนซ้อนนะครับ ผู้ใดมักเห็ดก็ได้ อันนี้นึ่งนี่จิ้ม น้ำจิ้มส้มๆ นะครับ จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด โอ้ย บ่อยากฮอดออกจากพาข้าว เอา โอ้ พู้นน่ะ นี่นะครับ คือผมว่าแหละครับ เห็ดอันนี้จะออกเป็นหมู่นะครับ จะออกเป็นหมู่ นี่ครับ นี่หอยหอมนะครับ หอยหอม หอยจากธรรมชาตินะครับผม บ่ได้เลี้ยง บ่ได้แต่ง บ่ได้เติมหยัง หอยก็ได้ เคลียร์ครับ เคลียร์ เนี่ย เห็นบ่ นี่ครับ ถ้าเขาบ่เคลียร์ เขาจะบ่เห็นเด้ เขาจะไปเกิดออกมาใบไม้ใบหยังก็สิทับถม ใบไม้ใบหยังทับถม นี่ นี่บ่ พู้นน่ะ สุดยอดครับ สุดยอด เอา ติดตามชมกันไปเรื่อยๆ นะครับ ติดตามรับชมกันไปเรื่อยๆ นะครับ เนี่ย อันนี้เขาก็เอาออกครับ ใส่ขี้ดินไว้ให้เขา นี่ ปีหน้ามีเชื้อนะครับ เกิดอีก พ่อแม่ก็เต็มทั้งทีแล้วบัดนี้ สิบ่ได้จ้างรถมาเอาเมือบ่เนาะบัด <laughs> เอาครับ เว้าหัวนุ่มม่วนไปแต่ละ เดี๋ยวเคลียร์มาทั้งทีครับ เห็นไหม นี่ สวยงามครับ สวยงาม นี่ ถ้าเอาจังสีได้ก็ดีนะครับ ปาดเอาเลย ปกติก็ปาดเอาแล้วครับ อันนี้ผมก็ถ่ายทำซื่อๆ ก็เลยอันนั้นยากแน่ เนี่ย เนี่ยบ่ครับ โอ้ย เคลียร์จะปีนขึ้นมาเลย เนี่ย เนี่ยครับ เนี่ย นี่ เขาจะกลมกลืนกับธรรมชาติเลยนะ <laughs> ต้องเบิ่งดีๆ นะครับ เห็ดอันนี้นะครับ เห็ดหน้างัวนี่ เอาครับ บรรยากาศสดๆ กันอยู่ในป่าเลยนะครับ บ่ต้องอิหยังมากมาย เนี่ย ยังเห็นบัด ยังเคียงเห็น โอ้ย พู้นน่ะ เอ้า พี่น้อง พู้นน่ะ โอ้ย อุยุอีอยู่บัดนี่ โอ้ย อย่าฟ้าวมาเด้อ ขี้อยู่เด้อ ขี้อยู่เด้อ ทางนี้ขี้อยู่ โอ้ย เนี่ยครับ เห็นบ่ นี่ก็ดอกน้อยมันครับ ดอกส่ำนี้ก็โอเค แซ่บ เคลียร์เบิ่งนี่แฮ่งเห็นนะครับ แฮ่งเคลียร์แฮ่งม่วนนะครับ แบบนี้นะ ถ้าเจอแบบนี้แฮ่งเคลียร์แฮ่งม่วนนะครับ แฮ่งเคลียร์แฮ่งมันนะครับ <laughs> บ่หิวข้าว บ่หิวฮอดข้าวฮอดน้ำหมดแล้วครับผม ดอกงามๆ เอาครับผม พูดอะ จังใดก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเคลียร์ไปเรื่อยๆเบิ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวจังใดผมจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะครับผม ก็ขอบคุณหลายๆนะครับ ท่านที่รับชมคลิปวิดีโอจบด้วยดีเสมอมานะครับ นี่ นี่ โอเคครับ ขอบคุณครับผมครับ